สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเพาะพริกขี้หนูสวนกันนะคะ อันนี้เราเก็บจากต้นของเราเองนะคะ เราต่อรุ่นมาหลายรุ่นแล้วนะคะ เก็บเม็ดแดงๆนะคะ เราไม่ต้องตากนะคะ ถ้าเราจะเพาะอันนี้จะขึ้นดีนะคะ อันนี้เราก็เตรียมกับ เขาเรียกอะไรถาดเพาะนะคะ ทั่วไป แล้วเราก็ใช้ดินถุงทั่วไปนะคะ อันนี้รุ่นก่อนที่เราเพาะไว้แล้วเราก็เอาไปปลูกบางส่วน อันนี้คือเราผ่านะคะ ผ่าแล้วเราก็แคะ เอาเม็ดนะคะ เม็ดสดๆแบบนี้เลย ขึ้นดีนะคะ ที่บ้านจะทำแบบนี้ เอาเม็ดเขาสด เนี่ย อันนี้ส่วนที่เราเพาะรุ่นก่อน คือโตเราลงไปบางส่วนแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ยังอยู่ในถุง ก็โตอันนี้พร้อมจะลงดินแล้วนะคะ อันนี้ก็กะเอาก็ได้ค่ะ ประมาณสักคืบนึง ดูว่าเขาแข็งแรงเราก็ลงปลูกได้เลย เราก็จะปลูกตามใต้ต้นมะม่วงหรือที่ลำไรนะคะ พริกก็ไม่ชอบแดดจัดเท่าไหร่ เราใช้ที่ลำไรนะคะ อันนี้ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่าคือเขาโดนฝนมาก ปีนี้ฝนเยอะ ฝนตกหนัก ต้นจะออกเหลืองๆหน่อย อันนี้เราลงปลูกได้เลยนะคะ ใช้ได้แล้วพร้อมจะออกเม็ดให้เราแล้ว ที่บ้านนี่ก็จะเพาะเองหมดเลยนะคะ มีพริกเม็ดใหญ่ถ้าเราไปซื้อจากตลาดนะคะ เราก็เก็บเม็ดมาเพาะได้เหมือนกัน อันนี้ที่ปลูกไว้รุ่นก่อนๆที่เราเพาะไว้เราก็ปลูกใส่กระถางนะคะ รอบๆบ้านหรือตามใต้โคนไม้นะคะ ต้นไม้เรา ได้เก็บกินได้สบายนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าพริกอะเวลาเราไปซื้อตอนนี้10 บาทซื้อไม่ได้แล้ว ส่วนมากเขาจะใส่ถุงไว้20 บาท อันนี้ก็คือเหมือนเราอยากทำกับข้าวนี่เราก็เดินเก็บได้เลยนะคะ เดินเก็บรอบๆบ้านเรา สิ่งละเล็กละน้อยเราก็ถือว่าลดค่าใช้จ่าย 10-20 บาท อันนี้นกจะมากินนะคะ ถ้าเม็ดแดงเก็บช้าก็เขาก็จะกิน แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งคือเขาไปขี้ตามใต้ต้นไม้ก็จะเกิดต้นพริกได้เหมือนกัน ก็จะแข็งแรงดีนะคะ พริกที่เขาขึ้นเองเนี่ยเขาจะแข็งแรง อันนี้เพาะรุ่นก่อนนะคะงามกำลังออกเม็ดรอบเลยนะคะ แถวแถวบ้านข้างๆบ้านนี่คือจะปลูก จิ้มจิ้มจิ้มไปก็ติดหมด ที่บ้านก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะก็ใช้ขี้งัวเราเงี้ยขี้ไก่พอดีที่บ้านเลี้ยงไก่ก็ใช้ขี้ไก่ ออกเม็ด ถือว่าสวยเลยนะคะเพราะว่าพริก ธรรมชาติจริงๆเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรนะคะ นี่เขียวดี สวยมาก ลองหา เม็ดพริกนะคะแถวเพื่อนๆแถวข้างบ้านเพื่อนๆมีนะคะขอมาเม็ด2เม็ดเราก็เพาะได้แล้วได้หลายสิบต้นเลยนะคะ ที่บ้านนี่ก็เพาะบางทีใครไปใครมาอยากได้เราก็แจกแบ่งปันนะคะแบ่งกันไปปลูกบ้าน ใครไม่มีก็ แบ่งให้ไปนะคะปลูกตามใส่กระถางก็ได้นะคะที่บ้านบางที ชอบใส่กระถางเพราะว่าบางทีการดูแลก็ง่ายเหมือนกัน อันนี้ตรงนี้ปลูกใส่กระถางไว้ประมาณ 5-6 กระถางก็งาม ใช้ดินจากในคลองหน้าบ้านนี้ก็จะมีคลองลำรางนะคะแล้วก็ไปขุดดินจากคลองลำราง คือแทบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะใบเขียวปิดเลย สวยมาก นี่กำลังออกดอก อันนี้เราปลูกประมาณสัก เดือน2เดือนได้แล้วมั้ง คือก็ได้แต่รดน้ำนะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมาย นานๆถ้าว่างก็จะเอาขี้วัวนะคะใส่ให้บ้างขี้ไก่ให้บ้าง สวย อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเรามาเพาะ พริกเองนะคะปลูกพริกไว้ใช้ในครัวเรือนเรานะคะ อยากได้เราก็ เก็บได้เลยนะคะสดๆสวยๆ อันนี้พอดีเราเพิ่งเก็บเม็ดสีแดงเราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินนะคะอันนี้ก็เลยก็จะมีแต่เม็ดสีเขียวๆฝากติดตามคลิปบ้านสวนพระแท่นด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้บ้านสวนพระแท่น สวัสดีค่ะ